ไม่มีละ จะมีก็เฉพาะรถที่ มีใบรับรองในการออกหนังสือให้ออกนอกเคหสถานพนักงาน ผู้ที่ไม่มีเอกสาร ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ นะครับออกลาดตระเวน
คนไหลก็ไม่น่าเลย
ทะเบียนเรา
ฝากเช็คละเอียดหน่อยนะพี่พอดีบอกว่าจะไปเซเว่นเซเว่นอีกที
วิ่งทางลัดนะวิ่งทางลัดจะไปออกเนี่ยมอเตอร์เวย์ผมตรวจมาคนเดียวของน้ำหนักด้วย
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก สามสิบสามมันตันแล้วนะสามสิบสองสามสิบสามมันจะออกไปนู่นน่ะไอ้
ก่อนข้ามแอนมันมันแอบอยู่
จะทิ้งไว้ป่านี่น่าจะเยอะอยู่
โอเคเสือโอเค หนีหนีหนี
ลุกขึ้น
กลัวอะไรอ่ะ
เห็นป่ะกลัวโดนจับไม่รู้ใครดู
อ้าว
ทำไมยะมีครับมึงจะออก
มันเปิดใหม่ดิมันเปิดเปิดเมื่อกี้ใหม่
ในกระเป๋า
นั่งลงดี
ครับนะ
แล้วอะไรอีก
อย่างเดียวครับ
แล้วมึงเขย่าทำไม
รถไม่วิ่งครับ
เฮ้ย
หมดนี่สาบานให้ตาย
ตอนเขย่าอะไรมันร่วง
ไม่มีมีแต่มีดครับ
เฮ้ย
มันหนูเสพเล่นเสพอย่างเดียวครับ
อย่า
ตายเลยครับ
มันเอาของทิ้ง
พาครับพากับบัตรเดี๋ยวให้น้าดู
นั่นไงเห็นแล้วเม็ดนึงน่ะข้างในเนี่ย
เม็ดนึงเม็ดนึงขอไปสว่างสว่างหน่อยมันทิ้งของกลางแถวเนี้ยเยอะ
มันน่าจะทิ้งอีกอ่ะ อ๋อร้อยสิบห้ามันแรงนี่หว่า
แซงมาแล้วมันเห็นไหม
ใครมี แค่นะ
สิบครับ
เออ
ครับทราบกำลังทำอยู่ครับ
แล้วเราหนีเจ้าที่ทำไม
กลัวครับ
ฮะ ไม่มีทะเบียนนะ
เบรกไม่อยู่ครับ
เบรกไม่อยู่เราเคลื่อนมาความเร็วเท่าไหร่เมื่อกี้
ร้อยครับ
เฮ้ย
ถ่ายไฟถ่ายไฟหน่อย
ร้อยหนึ่งไม่ได้เบรกเลย
เบรกมันไม่มีครับมีเบรกหน้า
เฮ้ยนี่ตีอะไรฮะดูดิ ฮะ
ของเรา
ไอ้นม ตีอะไรแล้ว
อ่านดิ พูดดังๆทีสองกี่นาทีพูดด้วย
แปดนาทีครับ
ไหนเนี่ย
วังน้อยครับ
วังน้อย มาทำอะไรที่นี่
มาบ้านน้องครับ
มาบ้านน้อง แล้วทำไมถึงมาที่นี่ได้อะ
หนีมาครับ
ฮะ
หนีมา
หนีใครมา
เจ้าหน้าที่ครับ
เจ้าที่คือชุดไหน ชุดไหน
ปอ
รู้ด้วยพวกปอ
ปอไหนให้ปออะไร
ผมไม่เป็นพวกปอด้วยมีอะไรมาบ้างเนี่ยเอาอะไรมาบ้าง
ทิ้งไปแล้ว
เอาอยู่นู่นอยู่ที่รถ
เออ
ของกลาง
รถ
ขี่รถลงมาเลยนะ
อย่ามาใกล้ เล่นไปตัวหนึ่งเล่นแล้วก็มาตัดสายนะ แล้วในตัว
สิบเก้า
สิบเก้าเมตร เอาไปทำอะไรสิบเก้าเมตร
เอาไว้ดูครับ
ไว้ดูด ขายด้วยป่ะเนี่ยดูท่าลักษณะเหมือนคนขายเนี่ย
ไม่ได้ขายครับทำนาด้วย
ฮะ
ทำรับจ้างทำนาด้วย
แล้วจ้างทำนา
พี่เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยพี่ ขอถ่ายมีดหน่อย
แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาทำนาตรงนี้ก็เลยวิ่งมารู้
ทางชำนาญทางเลยอ่ะ
แล้วกระเป๋าเนี่ยเราไปหมกไว้กี่ตัว
หมกไว้ประมาณสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวอีก
แล้วอยู่ในเป๋าแปดครับ
แปดในกระเป๋าแปด
สิบเก้า
คือทำไมไม่หมกหมดเลยอ่ะ
รวมสิบเอ็ดเป็นสิบเก้า
อ่ะเบิร์ดออกมา หมดยังดึงมาให้หมดเลยเอามาให้หมด
เอามีดออกใส่ถุงปุ๋ยนะไง
อ่าเอาเอามาให้หมดเอามาให้หมด อ่าล่วงล่วงแล้วล่วงไปเลยนะ
ไม่ได้ดูดแล้วล่ะ
โยนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออมียี่ให้ยี่สิบเมตรก็ดูดไปหนึ่งครับ
ยี่สิบเมตรซื้อมาจากไหนยี่สิบเมตรเนี่ย
คือไก่โยครับ
ไอโยโย ลองค้นอีกดิ อันไหนที่เอาไปหมกไว้ เฮ้ยเอามันมาชี้ดิ ปอกกันนั่นไปแล้วเนี่ยใช่ไหมไปปอกกันนั่นออก
ครับ
ปอกอันดำออกแล้ว
เออ
ดึงออกครับ
ดึงออก สงสัยมันเก็บเก็บมันใช่ป่ะ ทำมาเยอะแล้วนะเนี่ยถึงได้ขนาดเนี้ยทำมาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ ก็ประมาณ
เจอที่ไหนก็ตัดของเขามาเรื่อยๆตัดนี่นี่ตัดนี่ถ้าถ้า
ไม่ตัดก็เก็บมาเรื่อยครับ เก็บมาเรื่อย
ยกดิยกออกไปเลยมึงยกออกไปเลยยกออกไปเลยยกวางเลย
เออเดี๋ยวก่อนเนี่ย
ในถุงล่างมีอะไรบ้างไม่รู้
เดี๋ยวมา
มีดมีดมีด ห้าสิบบาทห้าสิบบาทตอนนี้ห้าสิบบาทซื้อที่ไหน จากบริษัทอะไรที่ ทำอะไรในบริษัทเนี้ย
เอ่อผมเกี่ยวกับขนส่ง
ขนส่ง
ขออีกชื่อนะครับ